สองตัว
SPG_Thailand ฝากพี่น้องชาวเกมช่วยกดคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe และอีกหนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ศูนย์เบิดว่ะ
เอาโดนเอาอีกแล้วกู
Get the dog tag.
โอ้ยควาย ภาระชิบหายเลย
Your teammate has been killed. Get the dog tag. Get the dog tag.
ใช่ใช่สองตัว โอ้โหโทษทีเมื่อกี้
โอ้
ฮิวอยู่ขวามือพี่
มันจะกระโดดข้ามกำแพง
กองฮิวขวามือเนี่ย
นั่นแหละเพื่อนข้ามมัน โอ้โห
มันมีตัวซ้อนอีก
Get some rest.
สองตัว
โอ้โหทำไม มันแหลกดีจังอ่ะ
มันชุบเพื่อนมันอยู่พี่
เลือกแพ้เลยนะตัวรีเจน
Get the dog tags.
ผมไม่ต้องไปเก็บแล้วพี่ผมไม่ต้องไปเก็บแล้วเล่นเลยเล่นเลย
เมื่อกี้มันยิงอยู่ในช่องบ้าน
มันอยู่ตรงกล่องผมนะ
แต่ตรงรถถังตรงรถถัง
อยู่ตรงกล่องผม
โอ้โห ตาดีโพด อยู่ตรงกล่องไอ้ดอกอ่ะ ต้นไม้อ่ะเพื่อน
โอ้เรียงระเบิดมั่วมาเลยว่ะ
ใช่มันพ่วงมามั่วไม่งดันโดนเฉย ระวังแถบเพื่อน แถบเต็มเลยหน้าต้นไม้ เยี่ยมเพื่อน
ดาวแล้ว ดาวตัวนึงละ
ป้อมปืน
The safe zone is collapsing. Get some rest.
เดี๋ยวตัวเดียว เอาเรื่อง
เหลืออีกสองตัว
ไม่มีเลยไม่มีอะไรอย่างเลย ไป
หมาเหรอ
มาแล้วไปแล้วไปแล้ว เอา
ต้นไม้ตัวเดียวเพื่อน
เล่นลูกซองว่ะ
เยี่ยม
เล่นลูกซอง
ไป
SPG_Thailand ฝากพี่น้องชาวเกมช่วยกดคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe และอีกหนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ